คุณคิดว่าคุณรู้จักสามีของคุณดีแล้วใช่ไหม แต่เช้าวันหนึ่ง ฉันเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เขาบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัด แต่กลับมีผู้หญิงอีกคน และทารกแรกเกิดอยู่ด้วย คุณจะทำยังไงถ้าเจอความจริงแบบนี้ตรงหน้า เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนทุกความเชื่อใจของฉันไปตลอดกาล สามีบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัด แต่ฉันกลับเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคน และทารกแรกเกิด เสียงช้อนกระทบจานในเช้าวันนั้น ดังเบากว่าหัวใจที่สั่นอยู่ในอก เขาบอกว่าจะออกเดินทางแต่เช้า กระเป๋าเสื้อผ้าวางพิงผนังอย่างรีบร้อน กลิ่นกาแฟยังอุ่น แต่คำลาเย็นชืด ประตูปิดลง ความเงียบคลุมทั้งบ้าน สายฝนโปรยลงถนน ฉันออกไปซื้อของใกล้ตลาด อากาศชื้น พื้นปูนลื่น เสียงรถเข็นเด็กดังเอียดอาด แทรกเข้ามาในหู ฉันหันตามเสียงนั้น หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล ใต้กันสาดร้านขายยา เงาคุ้นตายืนอยู่ ไหล่กว้าง เสื้อเชิ้ตสีที่ฉันรีดให้ทุกเช้า มือของเขากำลังอุ้มทารกตัวเล็ก ผิวเด็กแดงเรื่อ เสียงร้องแผ่วเบา ข้างกายเขา มีผู้หญิงอีกคน เธอยิ้ม รอยยิ้มนั้นอ่อนโยน มือเธอแตะแขนเขา อย่างคุ้นเคย กลิ่นน้ำนม ลอยปะปนกับกลิ่นฝน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงรอบตัวหายไป ลมหายใจฉันขาดห่วง ปลายนิ้วชาเย็น เขาหันมา สายตาประสานกับฉัน ดวงตาคู่นั้น ไม่ใช่ดวงตาของคนกำลังเดินทาง ทารกขยับตัว ร้องไห้ดังขึ้น เขาก้มลงปลอบ ท่าทางอ่อนโยน ภาพนั้นบาดลึก เหมือนของมีคมเฉือนกลางอก เสียงฝนกระหน่ำ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อย ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้า มองฉันอย่างสงสัย มือของเขายังกอดเด็กแน่น ลมหายใจฉันสั่น ริมฝีปากเขาขยับ เหมือนจะเอ่ยบางอย่าง ถนนเปียกสะท้อนเงาทั้งสาม ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ความจริงค่อยๆไหลเข้ามา ชา หนัก และไม่มีทางย้อนกลับ คำพูดของเขาไม่ดังพอ แต่ฉันเห็นริมฝีปากสั่น เสียงเด็กร้องดังขึ้น แทรกเข้ามาในช่องอกที่อึดอัด ผู้หญิงคนนั้นขยับเข้าใกล้ มือโอบหลังเด็กอย่างระวัง ฉันได้กลิ่นแป้งเด็ก ผสมกับกลิ่นฝนที่ชื้นเย็น รองเท้าฉันยืนแช่น้ำขัง ความเย็นไหลขึ้นมาตามข้อเท้า สายตาคนรอบข้างเริ่มหันมา เสียงซุบซิบดังแผ่ว เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว พื้นน้ำกระเซ็น ฉันถอยหลัง แผ่นหลังชนเสาเหล็กเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัด เหมือนมีมือมาบีบคอ เด็กในอ้อมแขนเขาสะอื้น ใบหน้าแดงเข้ม เขาโยกตัวเบาๆ ท่าทางที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพนั้นชัดเจน เกินกว่าจะปฏิเสธ ผู้หญิงคนนั้นพูดอะไรบางอย่าง เสียงถูกกลบด้วยฝน ฉันอ่านจากริมฝีปาก เหมือนคำขอโทษ หัวใจฉันเต้นแรง จนได้ยินชัดในหู ฝ่ามือกำแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อ ฉันมองเด็กคนนั้น ดวงตาปิดสนิท ผิวอ่อนนุ่ม เหมือนก้อนความจริงที่หนักอึ้ง เขามองฉันอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หยดน้ำฝนไหลลงใบหน้าเขา หรือเป็นเหงื่อ ฉันแยกไม่ออก เหมือนแยกชีวิตไม่ออก เสียงรถผ่านไปมา แต่ฉันได้ยินเพียงลมหายใจตัวเอง ความทรงจำเก่าไหลย้อน คำสัญญา เสียงหัวเราะ ทุกอย่างทับซ้อน จนมึนงง ผู้หญิงคนนั้นกอดเด็กแน่นขึ้น เหมือนกลัวจะถูกแย่ง ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในขา ยืนแทบไม่ไหว เขาเอื้อมมือมา แต่หยุดกลางอากาศ ช่องว่างระหว่างเรา กว้างกว่าถนนทั้งเส้น ฝนยังตกไม่หยุด เหมือนฟ้าไม่รับรู้ เสียงเด็กร้องแหลมขึ้น แทงเข้ากลางหัว ฉันกลืนก้อนแข็งในลำคอ ลิ้นชา ภาพตรงหน้ากระจ่าง เกินกว่าจะหลบตา เสื้อผ้าเปียกแนบผิว หนาวจนสั่น เขาอุ้มเด็กแนบอก หัวใจเขาเต้นอยู่ตรงนั้น ฉันยืนอยู่อีกฟาก หัวใจหล่นลงพื้น ผู้หญิงคนนั้นสบตาฉัน สายตาเต็มไปด้วยการขอร้อง โลกหมุนช้า เสียงฝนเหมือนกลอง ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่าง กดทับบนบ่า ความจริงยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ขยับ ไม่หายไป ฉันก้าวถอยหลัง เท้าจมลงในน้ำขังบนถนน ความเย็นแผ่ขึ้นมาทั่วร่าง เหมือนความจริงแทรกเข้าใต้ผิวหนัง สายตาของเขาไม่ละจากฉัน แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสน ดวงตาที่ฉันเคยเชื่อใจ ตอนนี้กลับเย็นชาและแปลกประหลาด เด็กในอ้อมแขนเขาเริ่มสะอื้นดังขึ้น เสียงเล็กๆนั้นแทงเข้าหัวใจฉัน ทำให้ลมหายใจฉันติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไป ผู้หญิงคนนั้นยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นกลับเย็นยะเยือก เธอเอื้อมมือไปแตะไหล่เขาเบาๆ เหมือนเตือนว่าเด็กคนนั้นเป็นของเธอ ฝนกระหน่ำลงมามากขึ้น ผมเปียกเส้นเล็กๆติดใบหน้า น้ำหยดลงตามคอ แต่ฉันไม่รู้สึกถึงความเย็นอีกแล้ว ฉันอยากจะกรีดร้อง แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหายไป เหลือเพียงเขา ผู้หญิงคนนั้น และเด็กในอ้อมแขน เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่ไม่พูดอะไร มือยื่นออกมา เหมือนจะอธิบาย แต่ก็ไม่กล้าเอื้อม สายตาของฉันเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ไม่อยากจะได้ยินคำตอบ ฉันรู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง แต่หัวใจยังเต้นแรง ทุกจังหวะคือเข็มทิ่มลงกลางอก เด็กสะอื้นอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้ฉันลุกขึ้นเดิน แต่ขาเหมือนติดน้ำหนักโลกทั้งใบ ผู้หญิงคนนั้นขยับเข้ามาใกล้ พยายามปกป้องเด็ก สายตาของเธอสบกับฉัน เต็มไปด้วยความท้าทายและความสงสาร ฝนยังไม่หยุด มันกระหน่ำลงบนผม ลงบนเสื้อ ลงบนใบหน้า แต่ฉันไม่ได้รู้สึกถึงความเปียก โลกหมุนรอบตัว แต่เหมือนฉันอยู่ในฟองสบู่ที่ไม่อาจแตก เขาเอ่ยชื่อฉัน เสียงสั่นเครือ ฉันไม่ตอบ เพราะไม่รู้จะพูดอะไร เด็กคนนั้นมองฉันด้วยดวงตาใส เหมือนถามว่าใครคือแม่ เหมือนถามว่าฉันเป็นใครในโลกของเขา ผู้หญิงคนนั้นจับเด็กแน่นขึ้น แล้วก้าวถอยหลัง เหมือนเตือนให้ฉันถอยห่าง ฉันยืนตรงนั้น ลมหายใจสั้น หัวใจเจ็บปวดเหมือนถูกบีบ สายฝนล้างทุกสิ่ง แต่ล้างไม่ได้กับความจริงตรงหน้า เขายืนอึ้ง เหมือนถูกขัง สายตาสบกับฉัน แต่ไม่สามารถอธิบายอะไรได้ ฉันรู้สึกเหมือนถูกผลัก ออกจากชีวิตที่ฉันเคยรู้จัก ทุกอย่างพังทลายลง เหมือนฝนชำระถนนแต่ไม่ชำระหัวใจ ผู้หญิงคนนั้นหันไป เด็กแนบอก เธอเดินจากไป ปล่อยให้ฝนกระหน่ำตามหลัง เขายืนอยู่ตรงนั้น สายตาอ่อนแรง มือว่างเปล่า โลกของฉันแตกสลายแล้ว และไม่มีใครห้ามได้ ฉันยืนกลางฝน ลมหายใจขาดห่วง หัวใจเหมือนรอยแผลเปิด ทุกหยดน้ำฝนเป็นเหมือนเข็มทิ่มลึก ฉันไม่อาจขยับ และไม่อาจหายใจเต็มปอด ฉันมองเขาอีกครั้ง ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสับสน แต่ฉันรู้แล้วว่า ความเชื่อใจที่เคยมี ไม่สามารถกลับมาอีกครั้ง ฝนยังตก โลกยังหมุน แต่ชีวิตของฉัน ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟ แต่ไม่มีความอบอุ่นใดๆ มีเพียงเงา และความเจ็บปวดที่แน่นอยู่ในอก ฉันรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง ท่ามกลางความจริงที่เย็นชา และโลกที่ไม่เข้าใจหัวใจฉัน ฉันยืนอยู่กลางถนนเปียก ฝนยังไม่หยุด มันกระหน่ำลงบนหัวไหล่ และไหลผ่านเส้นผมเปียกชุ่ม เขายังคงยืนตรงนั้น สายตาเต็มไปด้วยความสับสน เหมือนอยากอธิบาย แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน หัวใจฉันปวดร้าว ทุกลมหายใจเหมือนมีคมกรีดกลางอก น้ำฝนไหลลงตามแก้ม แต่ฉันไม่สามารถร้องไห้ได้ เพราะน้ำตาเหมือนหมดไปแล้ว เสียงฝนกระทบพื้นปูนดังสนั่น แต่เสียงในหัวฉันดังกว่าทุกอย่าง คำโกหก รอยแผลในหัวใจ และภาพเด็กคนนั้นที่เขากอดแน่น เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง มือยกขึ้น เหมือนอยากสัมผัสฉัน แต่ฉันถอยห่าง จนลมหายใจเราชนกันกลางอากาศ ฉันเห็นรอยน้ำฝนบนใบหน้าเขา น้ำตาหรือเหงื่อก็ไม่อาจแยกออก แต่ฉันรู้สึกถึงความสับสน ที่ฉันไม่เคยเห็นในสายตาเขามาก่อน ฝนยังคงตกหนัก น้ำขังบนถนนไหลตามขา ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองจมลงไป ในความเจ็บปวดที่ไม่มีใครช่วยยกออก เขาพูดบางอย่าง เสียงสั่น เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด แต่คำพูดนั้นหลุดรอดไม่หมด เหมือนถูกกลืนหายไปในสายฝน ฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง ทุกก้าวหนักเหมือนก้อนหิน ลมหนาวกัดเข้าที่เนื้อ แต่ความเจ็บปวดในอกยังร้อนแรง เด็กคนนั้นร้องอีกครั้ง เสียงเล็กๆนั้นเหมือนเข็มแทงใจ ทำให้ฉันล้มตัวลงนั่งบนขอบฟุตบาท ฝนสาดลงบนเสื้อ น้ำซึมเข้าตา และฉันไม่สนแล้วว่าฉันจะเปียก ผู้หญิงคนนั้นปรากฏอยู่ไม่ไกล อุ้มเด็กเดินผ่าน ใบหน้าเรียบเฉย แต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นคง เขายังยืนอยู่ตรงนั้น มือว่างเปล่า โลกของฉันแตกสลายต่อหน้าต่อตา และไม่มีใครมาช่วยเก็บเศษชิ้นส่วนเหล่านั้น ฉันลุกขึ้น สายฝนปะทะใบหน้า ลมพัดแรง ฉันรู้สึกเหมือนจะล้ม แต่ก็ยังก้าวต่อไป หัวใจยังเต้นแรง แต่เป็นแรงที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความเสียใจ และความรู้สึกถูกทรยศ ฉันเดินผ่านเขา ไม่หันหลังกลับ แต่ภาพนั้นยังติดอยู่ในสมอง ภาพของเขา เด็กคนนั้น และผู้หญิงอีกคน ฝนยังคงตก เหมือนฟ้ากำลังซักล้างทุกสิ่ง แต่ไม่สามารถล้างรอยแผลในใจฉันได้ ทุกหยดน้ำฝน เหมือนทิ่มแทงเข้าอก ทุกก้าวที่ฉันเดิน เหมือนทิ้งชิ้นหัวใจไว้เบื้องหลัง ฉันรู้แล้วว่า ชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และแม้โลกจะหมุนต่อไป ฉันก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ กับความจริงที่แสนเจ็บปวด และน้ำฝนที่ไม่หยุดตก ฉันหายใจลึก รู้สึกถึงความเย็นที่แทรกเข้าทุกอนู แต่หัวใจยังร้อนรุ่ม เหมือนไฟที่ไม่สามารถดับลง ฉันก้าวต่อไป ไม่รู้จะไปไหน แต่รู้ว่า ฉันไม่สามารถอยู่ที่เดิมอีกแล้ว เพราะสิ่งที่ฉันเห็น ได้เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ฝนยังคงสาดลง และฉันเดินท่ามกลางความเงียบ ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด สายตาของเขา และเด็กคนนั้น ยังคงตามหลอกหลอนฉัน ในทุกก้าว ในทุกลมหายใจ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไป แต่รู้เพียงอย่างเดียว ฉันจะไม่กลับไปอยู่ในอดีตอีกแล้ว อดีตที่เต็มไปด้วยคำโกหก และความเชื่อใจที่แตกสลาย ฉันเดินต่อ ฝนล้างเส้นผม แต่ล้างใจไม่ได้ หัวใจฉันยังเปียกชื้น และเต็มไปด้วยรอยแผล ที่ไม่มีวันหาย โลกยังหมุน แต่ฉันรู้แล้วว่า ชีวิตฉันแบ่งออกเป็นก่อนและหลังวันนี้ ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม และฉันต้องเรียนรู้ ที่จะอยู่กับความจริง ที่แสนโหดร้ายนี้ ฉันเดินต่อไปบนถนนเปียก น้ำฝนกระทบไหล่และแขน แต่ฉันแทบไม่รู้สึกถึงความเปียกชื้นอีกแล้ว เพราะหัวใจฉันเต็มไปด้วยความเย็นชา ทุกย่างก้าวเหมือนทิ้งชิ้นหัวใจไว้ข้างหลัง แต่ก็ไม่มีใครหยิบมันกลับคืนให้ เสียงฝนกระแทกหลังคาและพื้นปูนดังสนั่น เหมือนกลองทุบตวนใจฉันทุกก้าว ในหัวฉันวงเวียนแต่ภาพนั้น เขาผู้หญิงอีกคนและเด็กในอ้อมแขน ใบหน้าที่ฉันเคยรัก ตอนนี้เต็มไปด้วยความผิดหวัง ดวงตาที่ฉันเคยเชื่อใจ ตอนนี้มืดมัวและเย็นชา ฉันก้าวผ่านร้านค้าเล็กๆ ผู้คนมองฉันด้วยสายตาแปลกประหลาด เสื้อผ้าเปียก ผมเปียก และสายตาฉันว่างเปล่า ฉันพยายามกลืนน้ำตา แต่ก้อนความเจ็บปวดฝังลึกในอก เหมือนหินก้อนใหญ่ กดลงบนหัวใจไม่ยอมปล่อย ลมพัดแรงขึ้น พัดผมเปียกเข้าตา ฉันเช็ดออกด้วยฝ่ามือสั่นเทา แต่ภาพตรงหน้าก็ยังชัดเจน ฉันเห็นเขาก้าวตามฉันออกมา สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ แต่คำพูดไม่หลุดออกมา เหมือนถูกฝนกลืนไปกับเสียงฟ้าร้อง ฉันเดินเร็วขึ้น เท้าจมลงในน้ำขัง ลมหายใจขาดห่วง แต่ฉันยังก้าวต่อไป ไม่รู้จะไปไหน แต่รู้ว่าต้องออกจากตรงนั้น ความทรงจำเก่าๆพลุ่งขึ้น เสียงหัวเราะ คำสัญญา มือที่เคยจับกัน ทุกอย่างพังทลาย เหลือเพียงความจริงที่โหดร้าย ฉันเดินผ่านซอยมืด แสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นน้ำ เงาของฉันยาวและบิดเบี้ยว เหมือนตัวฉันตอนนี้ แตกสลายและไม่สมบูรณ์ ฝนยังตก เหมือนไม่ยอมหยุด น้ำเย็นไหลลงตามคอ แต่ฉันรู้สึกถึงความร้อนในอก ความร้อนของความโกรธ ความเสียใจ และความเจ็บปวด ฉันหยุดยืนกลางซอย มองฝนที่ตกลงมา และตระหนักว่า สิ่งที่ฉันเห็นวันนี้ ได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ฉันรู้ว่า ฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หัวใจที่แตกสลาย จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง ฉันหายใจลึกอีกครั้ง น้ำฝนล้างใบหน้า แต่ล้างความเจ็บปวดไม่ได้ สายตาของเขา เด็กคนนั้น และผู้หญิงอีกคน ยังคงติดอยู่ในใจฉัน ฉันก้าวต่อไป ในความมืด ท่ามกลางฝน และโลกที่หมุนต่อไป แต่หัวใจฉันยังติดอยู่กับวันนั้น กับความจริงที่โหดร้าย และรอยแผลที่ไม่มีวันสมาน ฉันเดินต่อไป อย่างเดียวดายแต่ไม่ยอมพ่ายแพ้ แม้หัวใจจะแตกสลาย ฉันยังต้องก้าวไปข้างหน้า ฝนยังตกหนัก และฉันรู้ว่า ฉันจะต้องเรียนรู้ ที่จะอยู่กับความเจ็บปวด และโลกที่ไม่เหมือนเดิม ต่อไปทุกก้าว เป็นก้าวสู่ชีวิตใหม่ แม้เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ฉันต้องเดินต่อ เพื่อหัวใจที่เหลืออยู่ ฉันเดินต่อไป ฝนยังคงตกหนัก ทุกหยดสาดกระทบไหล่ น้ำเย็นชะล้างเสื้อผ้า แต่ไม่สามารถชะล้างความเจ็บปวดในใจได้ ถนนเปียกแสงไฟสะท้อนเป็นริ้ว เงาของฉันยาวเหยียด บิดเบี้ยวไปตามจังหวะฝน เหมือนชีวิตฉันตอนนี้ แตกสลายและไม่สมบูรณ์ หัวใจฉันยังร้อนรุ่ม เต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเขาไม่พูดความจริง ทำไมฉันต้องเจ็บปวดแบบนี้ ฉันเดินผ่านสวนเล็กๆ กลิ่นดินเปียกและใบไม้ฉ่ำฝน ฉันสูดลึก แต่ความชื้นไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างในใจฉันได้ ฝีเท้าของฉันหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนโลกทั้งใบกดทับบนบ่า น้ำฝนไหลลงตามคอ เข้าตาและใบหน้า แต่ฉันไม่รู้สึกถึงความเปียกอีกแล้ว เพราะหัวใจฉันชาไปหมด ฉันหันกลับไปมองเส้นทางเดิม แต่ภาพนั้นยังอยู่ เขา ผู้หญิงคนนั้น เด็กในอ้อมแขน เหมือนฉากฝังอยู่ในความทรงจำ ไม่สามารถลบออกได้ หัวใจฉันเจ็บปวดจนแทบจะกรีดร้อง แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ฝนกระหน่ำลงบนพื้น น้ำขังเป็นแอ่งใหญ่ สะท้อนเงาโลกที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันก้าวต่อไป แต่ก้าวช้าลง เหมือนแรงชีวิตถูกดึงออก ทุกลมหายใจเป็นความยากลำบาก ทุกสายตาที่มองฉันผ่านฝนทำให้ฉันรู้สึกเปล่าเปลี่ยว ฉันเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ข้างทาง หน้าต่างส่องแสงอุ่น ความอบอุ่นนั้นเหมือนตอกย้ำความเหงาในใจฉัน ทำไมฉันไม่สามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้ ทำไมความอบอุ่นไม่อาจเป็นของฉัน ลมพัดแรงจนผมเปียกติดหน้าผาก ฉันเช็ดออกด้วยฝ่ามือสั่นเทา สายตาฉันจับต้องเพียงเงาของตัวเอง และความเจ็บปวดที่ติดอยู่กับหัวใจ ฉันนั่งลงบนขอบทาง เท้าจมลงในน้ำขัง น้ำเย็นชโลมเท้า เหมือนฉันกำลังจมลงไปพร้อมความทรงจำ หัวใจฉันสั่นระริก เหมือนทุกสิ่งจะพังทลาย ฉันคิดถึงชีวิตที่เคยรู้จัก เสียงหัวเราะ คำสัญญา มือที่เคยจับกัน ตอนนี้ทั้งหมดหายไป ฝนยังคงตกไม่หยุด แต่ฉันลุกขึ้นยืน แม้หัวใจจะแหลกสลาย แต่ฉันรู้ว่า ต้องก้าวต่อไป สายตาของเขายังติดอยู่ในสมองฉัน เด็กคนนั้นยังตามหลอกหลอน ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ในความทรงจำ แต่ฉันรู้แล้วว่า ฉันไม่สามารถอยู่ในอดีตได้อีกต่อไป ฉันก้าวออกจากสวนเล็กๆฝนสาดเข้าตาแต่ฉันไม่หยุดทุกก้าวคือการต่อสู้ต่อสู้กับความเจ็บปวดและกับความจริงที่โหดร้ายฝนยังคงสาดลงน้ำขังบนถนนเหมือนทับหัวใจฉัน แต่ฉันรู้แล้วว่าฉันจะไม่ยอมให้ตัวเองจมอยู่ตรงนั้นฉันเดินต่อไป แม้โลกจะหมุนไม่เหมือนเดิมแม้หัวใจจะแตกสลายฉันยังต้องไปข้างหน้าทุกหยดน้ำฝน เหมือนทิ่มแทงกลางอกทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ฉันยังยืนอยู่และฉันรู้ว่าชีวิตหลังจากวันนี้จะเป็นชีวิตใหม่แม้เต็มไปด้วยบาดแผลแต่ฉันจะต้องเดินต่อเพื่อหัวใจที่ยังเต้นอยู่และเพื่อโลกที่ฉันยังต้องพบฉันก้าวต่อไป ฝนยังตกแต่ฉันไม่ถอยทุกก้าวคือสัญญากับตัวเองว่าแม้โลกจะโหดร้ายฉันก็จะยืนหยัดและเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงต่อไป ฝนเริ่มซาหยดน้ำค่อยๆกลายเป็นละออง ฟ้าเปิดเป็นช่องแสงอ่อนสะท้อนบนถนนเปียกเป็นประกายเล็กๆฉันยืนกลางถนนสายลมพัดเบาทำให้เส้นผมเปียกๆลู่ไปตามแก้มแต่หัวใจเริ่มสงบลงบ้างเหมือนได้รับการปลอบประโลมภาพของเขาและเด็กคนนั้นยังติดอยู่ในความทรงจำแต่ความโกรธและความเสียใจ เริ่มถูกน้ำฝนชำระเบาบาง ไม่หายไปทั้งหมดแต่ไม่แทงใจทุกครั้งเมื่อคิดถึงฉันหันมองทางเดินข้างหน้าโลกยังหมุนต่อไปผู้คนยังเดินผ่านแต่ฉันรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นจากความเจ็บปวดฉันก้าวออกไปจากถนนเปียกไปยังแสงไฟอบอุ่นของร้านกาแฟเล็กๆนั่งลงสูดลมหายใจเข้าลึกและปล่อยให้น้ำฝนชำระความเหนื่อยล้าหัวใจฉันยังคงเจ็บแต่ไม่หนักเหมือนเมื่อครู่สายตาฉันชัดขึ้นรู้ว่าชีวิตต้องเดินต่อแม้จะเต็มไปด้วยความสูญเสียฝนหยุดสนิทฟ้าใสขึ้นทีละน้อยฉันลุกขึ้นยิ้มบางๆให้กับตัวเองแม้ชีวิตไม่เหมือนเดิมแต่ฉันยังอยู่และพร้อมก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่แม้แหลกสลายแต่ยังเต้นอยู่และยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่